สวัสดีครับนี่คือภาพเหตุการณ์จริงจากหน้าวัดสว่างสิงห์บุรีนะครับรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ครับ นี่หน้าวัดสว่างสิงห์บุรีนะครับ ก็สภาพเกาะสมุยเกาะต่างๆนะครับสังเกต จะเห็นอยู่ เริ่ม มีการน้ำท่วมกันนะครับผู้คนได้อพยพเหลือแต่เกาะล้างนะครับ นี่ก็น้ำท่วมในช่วงนี้ครับก็เป็นการไหลแบบราบเรียบนะครับ ลามิน่าโฟล ครับ ช่วงนี้น้ำเริ่มแรงขึ้นนะครับ เริ่มเป็นแบบ แปรปรวนนะครับ Variant Flow ก็ มีการไหล อย่างสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ นี่สถานการณ์น้ำท่วมครับ ตอนนี้ อ๋อตอนนี้เราพอเรา เดินทางมาถึงกวานพะเยาแล้วครับ อ๋อมีวัดกลางน้ำอยู่ครับ นี่คือวัดกลางน้ำนะครับ เราเจอประชาชนแถวนี้เหมือนกัน ที่ติดเกาะไม่สามารถไปไหนได้นะครับ
ติดตรงกวานพะเยาครับ
อ๋อนี่ติดอยู่ที่กวานพะเยานะครับเนี่ย ผมขอสัมภาษณ์คุณครับคุณเดือดร้อนไหมครับช่วงนี้
เดือดร้อนมากเลยครับเมื่อยเล็บเต็มด้วยทรายนะครับซากเลย จะทำอะไรเล่นเลยครับ
คุณพูดอะไรของคุณ ถามว่าคุณน้ำท่วมเดือดร้อนไม่เล็บอะไรครับ ตอนนี้น้ำท่วมหลายสายจากแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลๆมารวมตัวกันที่หน้าวัดสว่างสิงห์บุรีนะครับ ตอนนี้เราบินกลับมาที่สิงห์บุรีแล้วนะครับ โอ้โอ้ยดินพังทลายนะครับเห็นได้ชัดเลยครับ เป็นการกัดเซาะของหน้าดินนะครับ เราจะเห็นรอยแยกนะครับก่อนการพังทลายครับ tension crack การเกิด tension crack ก็คือรอยแตกจากแรงดึงนะครับ สังเกตสักพักหนึ่งดินก็จะถล่มลงไป นั่นเองเห็นไหมครับ นี่คือตามทฤษฎีนะครับ และต้องเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ น้ำตอนนี้น้ำก็ อลวนมากขึ้นถึงขั้นแปรปรวนนะครับ อาจจะเป็น rapidly rapidly variant flow นะครับน้ำตอนนี้ ครับ แล้วตอนนี้น้ำก็แรงมากขึ้นเพราะว่า Q มากขึ้น Q มันก็แปรผันกับ velocity ความเร็วนะครับ Q มาก Q ก็ต้องมาก velocity ก็จะมากขึ้น ตอนนี้ครับ เราบินกลับมาที่พะเยานะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้น้ำเริ่มท่วมกวานพะเยาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการ
ชายคนนั้นคงตายไปแล้วนะครับที่ ที่เกาะอยู่แถวนี้อ๋อยังมีชีวิตอยู่ครับ
เราต้องสร้างใหม่กันแล้วนะ ต้องขุดตรงนี้
อ๋อตอนนี้กำลังขุดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ขวานพะเยา
นี่ครับลำน้ำ ก็ นี่ก็เป็นริมตลิ่งธรรมชาตินะครับ ทรายก็จะมีมวลละเอียดนี่คือการพังเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ลำน้ำที่ว่าครับตอนนี้น้ำแรงขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่า velocity เท่ากับ Q ส่วน A นะครับ ปริมาณน้ำ ถ้าพูดง่ายๆคือปริมาณน้ำหารด้วยพื้นที่การไหลของน้ำนั่นเอง ปริมาณน้ำทั้งหมด หารด้วยพื้นที่การไหลของน้ำนะครับ ก็จะเป็นความเร็วเหมือนแคบลงแต่ปริมาณน้ำเท่าเดิมมันก็จะเร็วขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้ ก็ ผมก็จบการรายงานน้ำท่วมที่หน้าวัดสว่างอารมณ์สิงห์บุรีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ